ทุกคนคะ ตอนนี้ชีมีเรื่องด่วนที่แบบจะต้องแก้ไขนะคะ คือก่อนหน้านี้นะคะ ชีก็กำลังทำคลิป TikTok นะ เป็นการทำคลิปแบบเอา bath bomb นะคะทุกคนรู้จัก bath bomb ใช่ไหม bath bomb ที่มันเป็นลูกกลมๆ แล้วเราเอาใส่ในอ่างอาบน้ำแล้วมันจะแบบเป็นฟองบ้าง หรือว่าเปลี่ยนสีบ้างทำให้น้ำเปลี่ยนสีบ้างอะไรอย่างนี้นะ แล้วคือชีก็ทำคลิป TikTok ทั่วไปเลย แล้วเราก็หย่อน bath bomb ลงไป ทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะมาลองใส่ bath bomb นะคะ ลงไปในอ่างอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ชีจะใช้ bath bomb กับอ่างอาบน้ำนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะหย่อนลงไปแล้วนะ ตอนนี้เหมือนบาธบอมมันกระจายเต็มไปทั่วแล้วนะคะ แต่เราน่าจะต้องแบบกวนมันหรือเปล่า โอ้ป้าแม่บ้านไม่ชอบสิ่งนี้ ติดขอบอ่างนะจ๊ะ เอาละเดี๋ยวเราจะลงไปแช่แล้วนะ เสร็จแล้วผลปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะ บาธบอมที่เราซื้อทั่วไปเลยที่ใช้ในอ่างอาบน้ำตอนนี้มันทำให้อ่างอาบน้ำนะคะ เป็นสีชมพูทุกคน ไปดูกันเลย นี่ ทุกคนคือแบบแย่แล้ว
Oh no!
มันกลายเป็นสีชมพูอะแล้วแบบดูดิ อาบน้ำเป็นสีชมพูแล้วมันแบบขัดไม่ออกอะทุกคนทำยังไงดีอะคือแบบที่เนี่ยคือโรงแรมห้าดาวแล้วเขาก็เก็บมัดจำเราไปแล้วคือรูดบัตรไปแล้วอะเงินประกัน สี่พัน บาทอยู่ที่เขาแล้วแบบพรุ่งนี้เราจะต้องเช็คเอาท์อะแล้วเราไม่รู้เราจะทำยังไงดีอะเนี่ยดูดีคือมันขัดไม่ออกทุกคนดูนะ เนี่ย โอ้แม่เจ้าแล้วมันเป็นสีแบบกระจายไปทั่วเลยอ่ะ เฮ้ยเอาไงดีอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองปล่อยน้ำทิ้งแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาซันไลต์อ่ะ มาลองขัด ดูดีไหม วินาทีเนี้ยต้องทำทุกอย่างแล้วล่ะแล้วตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้วยังไม่ได้นอนเลย โอ้ย ปล่อยน้ำออกก่อนละกัน เฮ้ยเราว่าไม่ปล่อยน้ำดีกว่าเดี๋ยวมันจะขัดยาก ปิดล็อกก่อน อ่ะ อย่าเพิ่งไหลนะ เดี๋ยวชีไปเอาสไลด์มาก่อน มาแล้วได้สไลด์นะกับฟองน้ำ เฮ้ยทำไมฉันมานอนโรงแรมห้าดาวแล้วฉันต้องแบบเป็นแจ๋วด้วยอ่ะโอ้ว้าย ไม่น่าเลย เริ่มคัดจะฟังนี่ก่อนกันนะ เฮ้ยมันออกทุกคน มันออกอ่ะ คือแบบตอนแรกนอนแช่แล้วแบบไม่มีความสุขเลยอ่ะเฮ้ยกูทำไมต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วย ตายแล้วตอนแรกนึกว่าคิดว่าจะแบบจะโดนยืมเงินประกันแล้ว โหต้องใช้สไลด์นะคะไม่งั้นไม่ออกนะใช้ฟองน้ำอย่างเดียวก็ไม่ออกจ้า คือกลายเป็นว่า แขกต้องมา ขัดอ่างอาบน้ำด้วยตัวเองนะคะ โอ๊ยทำไม่ได้ คือแบบ จะนอนแช่อ่างสบายๆก็ไม่ได้นะทุกคน เหนื่อย คือวันนี้ไปปั่นจักรยานมาประมาณสิบหกโลอะ แล้วยังต้องมาขัดอ่าง ทุกคนจำไว้นะเวลาไปซื้อบาธบอมมาแล้วว่าอยากใช้บาธบอมกับอ่างอาบน้ำอะคิดดูอีกทีก็ได้ว่าจะใช้หรือไม่ใช้ คือแบบเสียเวลามานั่งขัดมากไอตอนถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็สบายแหละแต่เออต้องมาขัดให้เขาอะไรอย่างเงี้ย อ่า สำนึกรักสังคมก็มานะคะอ่ะ โอ้สะอาดเกลี้ยง ต้องรีบปล่อยน้ำแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะมีคราบให้ไหล ไป ไหลลงสู่ทะเล ให้หาย ไป ไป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  โอ้ สะอาด เรียบร้อยแล้วเฮ้ยไปอาบน้ำแล้วนะคะทุกคนคะระหว่างที่เราปล่อยน้ำนะคะให้มันเดรนออกไปจนเกลี้ยงนะคะชิก็ไปอาบน้ำมาแล้วก็ตอนนี้คือแบบว่าเอ่ออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็น้ำมันก็หายไปเรียบร้อยแล้วแต่มันก็ยังทิ้งคราบนะคะสีชมพูนิด ก็ไม่นิดอะก็กว้างอยู่ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะต้องมานั่งขัด อ่างอาบน้ำนะคะอีกสักรอบหนึ่งนะคะก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะว่าการใช้บาธบอมนะคะก็ดูให้ดีก่อนละกันมันจะมีแบบที่เป็นฟองใช่ไหมคะที่เป็นฟองกับแบบ ที่มันฟูฟูฟูเฉยๆแล้วไม่มีฟองนะที่แบบเปลี่ยนน้ำให้เป็นสีนะคะคือตัวเนี้ยชีก็ซื้อมาจากเชียงใหม่นะแต่พอดีว่าไอ้บาธบอมตัวเนี้ยมันมันน่าจะนานแล้วนะคะแบบเออซื้อมาประมาณปีสองปีแล้วอะ <laughs> แล้วมันก็แบบไม่เคยได้หยิบมาใช้เลยนะคะก็เราก็หยิบมันมาใช้นะคะครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยนะคะก็เลยรู้สึกว่าอืมถ้าครั้งหน้าอยากจะซื้อบาธบอมนะคะก็อาจจะต้องดูให้ดีนิดนึงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะใครที่ชอบแบบเออไปนอนอ่างอาบน้ำเล่นแช่น้ำอะไรนะคะแล้วอยากจะใช้บาธบอมก็เลือกซื้อเลือกหากันดูให้ดีด้วยละกันสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบายขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ